ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง พามายามบั้งลันคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ก็ วันอาทิตย์ครับผมหยุดหยุดงานเนาะครับเมื่อวานนี้ก็ เลิกงานมาก็มาใส่บั้งลันถิ่มไว้ครับผม เจ็ดบั้งนะครับพี่น้องบ่หลาย เหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนครับมันบ่มี บ่มีเวลาไปหาปูกับหอยครับผม เดี๋ยวบั้งแรกลองใส่ไฮ่นาครับ จักสิคือบ่เด้อพี่น้อง ฮะ ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่ง นี่แหละครับ <laughs> ใส่เป็นแปนจั่งซี้เลยพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เผื่อมันมี ปลาไหล มันจั่งใด เปลี่ยนไม่ไรครับ บ่มีครับพี่น้อง อู้หลังแรกครับ เปล่าเลยครับ ลองมึงเพราะว่าปีกไก่ผมลองใส่เบิ่งครับให้เนี่ยมันมี มีอยู่ครับให้นี่ น้ำมันก็ ทรงคืออยู่ครับพี่น้อง ไป หลังที่สองครับ ครับฮอดหลังที่สองแล้วพี่น้อง หลังนี้ใส่ไว้สาครับ สาข้าง ข้างมันทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อเราก็ ขี้กระเดือนกับไข่ ผสมดินโพนเนาะครับพี่น้อง ดินโพนปลวก เบิ่งกันมันคือบ่ โอ้ ฟ้าวอีกแล้วพี่น้อง ฮะรุ่นหลังต่อไปกันครับ ครับพี่น้อง หลังที่สามแบบนี้ ข้างทางคือเก่าครับ โอ้เหงื่อเราอาจจะเข้าบ่พอเด้อพี่น้องเนาะ อ๋อมีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ มีอยู่อ่ะโอ้ บ่มีพี่น้อง <laughs> บ่มีบ่มี เดี๋ยวเบิ่งคือจัง กุงลุงกุงลุงคือจังมีตัวแต่บ่มีครับ โอ้ ฟ้าวเลยอีกแล้วครับหลังที่สาม นี่ครับสภาพไม้ซ้าเนาะ เอา รุ่นต่อไปครับผม ฮอดหลังซีเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ โอ้เสียงนกอีหลุมเนี่ย นี่ครับ พี่น้องอาจจะไม่ได้ยินนะพี่น้อง นี่ครับหลังที่สี่ห้องเรามาลุ้นกันเบิ่ง โอ้ ยังบ่ทันมีโตอยู่ครับสี่หลังแล้ว หก ถ้าบ่มีโตก็แสดงว่าเหงื่อ เหงื่อเขาอาจจะเข้ายังบ่พอเด้อพี่น้อง บ่มีครับผม เสียงนกอีหลุมพี่น้อง อุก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 อยู่ ฮะ ยังท่านมีแต้มครับพี่น้อง โอ้ เอาลุ้นก่อน ลุ้นต่อไปครับพี่น้องลุ้นต่อไป เอาเลยพี่น้องหมองเก่าเลย หมองเก่ากับคลิปหนึ่งนี่ครับ โอ้ หมองเก่ากับคลิปหนึ่งนี่เลย แม่มาเลี้ยงควาย แสดงว่า ปลาไหลนี่บ่มัก บ่มักหรือว่ามันเบิดก็บ่รู้จักเด้อพี่น้อง บ่มักหยังขี้กระเดือน หรือว่ามันดับก็บ่รู้จักเด้อเพราะว่า ผมถ่ายหั่นก็มีคนมาจอดเบิ่งอยู่ครับ มีคนมาจอดเบิ่งนำอยู่ เพิ่นอาจจะมาใส่ เพราะคลิปว่าหั่นเพิ่นมาจอดเบิ่งนำพี่น้องเนาะ แต่ว่าเหงื่อมัน <coughs> อาจจะเบิดเร็วก็ได้ครับ มีครับเนี่ย ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มีแต่ตัวบ่ใหญ่ครับ มีอยู่มีอยู่ตัว หลังนี้มีพี่น้อง หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเฮาครับ มันปู เป็นไง พี่น้องเป็นไงเห็นหางบ่ <laughs> โอ้ยมันสองหลังสุดท้าย นี่พี่น้อง <laughs> หางนะ เบิ่งหาง โอ้ โอ้ประมาณสองหลังสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สองหลังสุดท้ายย่างมันเลยพี่น้อง ฮะ ซุ่มนั่น นี่ครับบ่มีแต้มครับซุ่มนั่น มีแต้มสองหลังสุดท้าย เอาพี่น้อง ไปรุ่นเบิ่งน้ำกันครับผมไปเที่ยวเบิ่งทั้งๆ โอ้เจ็ดหลังครับ ถือสองหลังขอหรอ คือว่าแล้วเนาะครับเนาะหาอยู่หากิน หาอยู่หากินกันนี่ ได้มีบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากัน หลังนี้บ่ถือเลย บ่ถือขอหรอ ถือสองหลังขอหรอพี่น้อง เนาะก็ยังถือว่ามีแต้มอยู่ครับ ถือว่าบ่ฟ้าวหรอกพี่น้องเด้อผมเทให้เบิ่งเด้อ ผมหาหม้องเทให้เบิ่งพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง สองครับพี่น้องสอง สองตัวเด้อหลังนี่ โอ้ใหญ่ ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง มันมันหน่อยเด้อนี่ มาเบิ่งอีกหลังนึงครับ สามพี่น้อง ครับกะ เสานี่ สามแต้มครับพี่น้องโอ้ยสุดสองหลังสุดท้าย ตัวนึงตายสำนะพี่น้อง ตัวนี้ตัวไงครับตายครับ ตอนนี้ก็บ่มีอย่างไรหรอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการใส่บังลั่นของเฮาเงื้อเงื้อขี้กระเดือนครับผม ก็ยังมีแต้มครับผม ปกติผมใช้เป็นเหยื่อหอยกุ้งโอน หอยปูแล้วก็ ไข่เนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้มาขี้กระเดือน กับไข่กับดินโพนนะครับ นี่ครับ ปลาไหลตัวเท่าๆเลยพี่น้องสามตัว สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สามตัวครับนี่สภาพไม้เนาะ มองเก่าเลยพี่น้อง มองเก่าเลย นี่ครับ นี่ครับหน้าผมเนาะพี่น้องเนาะ สรุปยอดครับ สามตัวพี่น้อง สามตัวเท่าๆเนาะ ก็ได้เมนูแล้วครับมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับผมล่าด้วย ปลาไหลสามตัวนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเช้านี้กับมันอยู่ครับผม พอมีแต้มอยู่ปลาไหลบางลั่นเจ็ดบังครับเขาอยู่สองบัง บังหนึ่งเขาสองตัวครับผมบังหนึ่งเขาตัวหนึ่ง เกือบเป้าครับมื้อนี้โอ้ แต่ก็ยังมีแต้มครับผมยังคงความมันไว้อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ